ข้าวกล้อง ข้าวเจ้า ทองดำ ข้าวตาก ข้าวฟ่าง โอ้โห ฟาง ไม่หนีข้าวตากนะเราลูก ล้ม ล้มไหม ดูป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยน แต่พี่ข้าวตากกันแหละ นี่ข้าวหอม ข้าวเหนียว นู่นข้าวปุ้น ทองดำ หิวกันยัง หิวกันหรือยัง โอ้โห รักกันจัดนู่น นู่น โอ้โห ไม่ห่างกันเลยเนาะ ข้าวฟ่างกับข้าวตากนี่ไม่ห่างกันเลย ดู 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 หิวยัง หิวยัง ไปข้าวตากออกแล้ว <laughs> ความรักต่างสายพันธุ์หมากับแมว แหม รักกันจัง รักกันจัง ดู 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 แม่ <laughs> ดู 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 ออกไปแล้วข้าวฟ่าง อ้าว ข้าวตากออกไหม ออกตามน้องไหม โอ้โห นี่นอนกันเกลื่อนเลยนี่ ข้าวเหนียว ทองดำ ข้าวหอม ข้าวเจ้า ข้าวกล้อง ข้าวฟ่าง ข้าวตาก ไปเตรียมตัวลูกเร็ว กินข้าวเร็ว โอ้โห สาวอ้อนบิดขี้เกียจ โอ้โห ข้าวเหนียว หนูเป็นแมวหรือเป็นหมูลูก โอ้โห อ้วนจริงๆ ดูสิ ดู พุงกระเพื่อมเลยหายใจ
จะว่า
เล่นน้องค่อยๆนะ ข้าวเจ้าไม่ค่อยชอบ ไปเตรียมตัวกินข้าวกันดีกว่า เร็ว